สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม พี่แบมนะคะ จากวิทยาลัยการบินและคมนาคมค่ะ
สวัสดีฟ้าค่ะ จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาการออกแบบภายในค่ะ วันนี้เนี่ยพี่แบมรู้ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ส่องดูน้องๆ 65 นะคะ ว่ามาปฐมนิเทศวันแรกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เรามีมินิคอนเสิร์ตวง Big Ass แล้วก็
โบกี้ไลออนนั่นเองค่ะ
เราก็เลยอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยรู้สึกกันยังไงบ้าง มามองกันยังไงบ้าง
ใช่
มีการเตรียมตัวมาบ้างไหมค่ะ แล้วก็ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยว่าน้องๆ 65 นะคะว่าจะสุดยอดขนาดไหนค่ะ ไปเลย
ชื่อพลอยค่ะ
รู้กันไหมคะว่ามีมินิคอนเสิร์ตด้วย
รู้ค่ะ
แอบมีแบบ skill การเต้นเล็กๆน้อยๆ
มีนิสัยค่ะ
ดนตรีมาก เดี๋ยวให้เราเก็บแรงไว้เต้นในมินิคอนเสิร์ตดีกว่านะคะ เดี๋ยวน้องจะหมดแรงก่อน
ขอให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย
ขอให้สนุกค่ะ
ชื่อเล่นชื่อพันธ์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุจิตาชัยวันนะคะ
ตื่นเต้นครับ ไม่รู้จักใครเลยครับ
ไม่รู้จักใครเลยครับ
ได้เจอเพื่อนกันบ้างหรือยัง
พอมีคนสองคนแล้วครับ
นอกจากเพื่อนเนี่ย เจอพรหมลิขิตบ้างไหมคะ เจอพรหมลิขิตบ้างไหมคะ
เดี๋ยวก็มี ก็ขอให้น้องๆสนุกกับปฐมนิเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้มุ่งมั่นเรียนให้จบคุณพ่อคุณแม่รอความสำเร็จของพวกเรา
ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ
ชื่อเมษานะคะ
ได้ทำกิจกรรมร่วมกับคณะรู้สึกไงบ้าง
สนุกมากค่ะ
ที่เขามี presentation ที่ค่อนข้างน่าสนใจในหลาย ๆ อย่างบนเวทีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจเจค่ะ
ชื่อปังเนยค่ะ เจอเพื่อนเราจะทักทายเพื่อนคำแรกว่าอะไร
เอ้ย สวัสดีแก
สวัสดีละค่ะ
ชื่อพัทครับ มาจากคณะสหวิทยาการครับผม
ชื่อนานาค่ะ มาจากคณะสหวิทยาการเทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ
เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ดูตรงน่าจะสนุกได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องทักทายว่าสวัสดีสิเนาะไม่รบกวนน้องๆแล้วเนาะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะเจอกันค่ะ บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆกับคอนเสิร์ต
สนุกมากเลยค่ะ
เต็มที่
กระโดดจอยเต็มที่เลยค่ะ
พี่ขอ3คำ
มันมากมาก
สนุกเวอร์
ประทับใจค่ะ
ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนนะคะ เดี๋ยวไปร่วมสนุกกับเพื่อนๆต่อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันปฐมนิเทศวันแรกเนี่ยสนุกมันแบบสุดๆขนาดนี้แล้วคอนเสิร์ตนี้กระโดดแบบปวดขาปวดขา
สุดๆแต่ว่า แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเด็ก65ยังสามารถสมัครตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยค่ะน้องคนไหนที่สมัครตอนนี้นะคะสามารถรับทุนโควต้าส่วนลด 10,000 บาทไปเลยนะคะพี่แบม
ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ ก็รีบๆสมัครเข้ามานะคะ
ใช่
ทุนเนี่ยมีจำนวนจำกัด
อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย